วันรุ่งขึ้น โอ๊ยทำไมฉันถึงหลับเป็นตายได้ขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องออกไปดูพวกเขาหน่อยแล้ว คอฟฟี่ คอฟฟี่ พี่หวาน มีอะไรหรือเปล่าคะ พวกเขาหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ เพิ่งจะนอนกันตอนรุ่งสางคุณผู้ชายคนนั้น พี่หวางคนนั้นเป็นพี่ชายของฉัน ฟีคุณพ่อ วันนี้ฉันจะไปที่บริษัทหน่อย พวกเขาต้องรบกวนพี่ดูแลแล้ว ถ้าพี่เจ้ากลับมาวันบอกเขาทีว่าฉันจะโทรไปหาสายๆนะคะ จ้า เธอไม่ต้องห่วงหรอก ก็คิดซะว่าดูแลเด็กสองคนเท่านั้นเอง คุณเหอมาแล้วเหรอครับ ผู้ช่วยหลานเมื่อวานสร้างความลำบากให้คุณแล้ว เรื่องเล็กนะไม่ต้องใส่ใจมากนักหรอกนะ วางหญิงไม่รู้จักกาลเทศะมากเกินไป ผู้ช่วยหลานนี่คือหนังสือพิมพ์ของวันนี้เหรอคะ เรื่องส่วนตัวของตาหน้าใหม่ ไม่ต้องสนใจมากนักหรอก ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอี้ก็มาถึงแล้ว บริษัทจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเหรอ บริษัทจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเหรอคะ เรื่องนี้เดี๋ยวซีอีโอจะเป็นคนบอกตัวเอง รอแป๊บนะ ถึงแล้วถึงแล้ว พวกเธอดูคุยกันถูกปากถูกคอมากเลยนี่ อี้คุณเหอมารออยู่ครึ่งค่อนวันแล้ว ประธาน คุณเหอ เรื่องเมื่อวานเนี่ย คุณได้สำนึกผิดแล้วหรือยัง ฉันสำนึกผิดเรื่องอะไรคะ เดี๋ยวสิ ก่อนหน้านี้พวกเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม อาจจะมั้งคะ เวินอี้เฟยเปิดปากพูดคำแรกก็ทำเอาเสี่ยวหวานงงเป็นไก่ตาแตกไปเลย เพราะเมื่อคืนคนที่โดนตบหน้าคือเธอ แล้วเธอต้องสำนึกผิดเรื่องอะไร อี้ในความจำเสื่อมไหมเนี่ย หลายเดือนก่อนพวกเราเจอกันที่ฮาวายไง จริงสินะ เธอมีลูกแล้วด้วย แต่งงานแล้วเหรอ ค่ะ หย่าแล้ว ต้องรีบหาใครสักคนไปจดทะเบียนจอมปลอมหน่อยแล้ว ดีไม่ดีเกิดวันหนึ่งเวินอี้เฟยขอดูขึ้นมาล่ะ แต่ในโปรไฟล์เธออายุยังไม่ถึง20เลยนะ เธอมั่นใจนะว่าตัวเองถึงอายุที่กฎหมายอนุญาตให้แต่งงานแล้ว นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะคะ ไม่รบกวนคุณเป็นห่วง จริงด้วยอี้ เรื่องนี้พวกเราไม่มีสิทธิ์ล่วงล้ำนะ ก็ได้ งั้นเรามาคุยเรื่องเมื่อวานกัน คิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเหรอ อีเรื่องเมื่อวานทุกคนก็เห็นนะ และรายงานก็เขียนชัดเจนแล้วว่าคุณหวาง เป็นคนเริ่มลงมือก่อนจริง แถม เฟยนายช่วยฉันไปเรียกรองประธานบนมาที ก็ได้ คุณคุณไม่ต้องกลัวหมอนี่นะ มันก็แค่คิดว่าคนทั้งโลกติดหนี้มันเท่านั้น ประธานคุณมีเรื่องอะไรจะถามอีกไหมคะ นอกจากที่ฮาวายแล้วรู้สึกเหมือนจะเคยเจอที่ไหนมาก่อน นี่มันเรื่องอะไรกัน หน้าตาท่าทีแบบนี้ ยิ่งดูก็ยิ่งคุ้น รู้สึกคุ้นเคยมาก ทำไมถึงจ้องฉันขนาดนี้นะ หรือว่าเขาจะจำฉันได้แล้ว น้องสามเรียกพี่มามีธุระเหรอ เพราะเรื่องเมื่อคืนใช่ไหม นั่นก็แค่การหึงหวงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ พี่เอาแค่เล่นไปตามน้ำมันช่วยเพิ่มรสนิยมของพวกเขาได้ แบบนี้ก็ผิดเหรอ พี่ก็พูดได้ง่ายสิ ถ้าไม่มีพี่ยุแย่เรื่องนี้จะมาถึงขั้นนี้ได้ยังไง งั้นความหมายของพี่ก็คือรู้ว่าผิดแต่ก็จงใจใช่ไหม ดีมาก เพราะว่าพี่เองก็คงจำระเบียบของผู้บริหารขั้นสูงของบริษัทได้เหมือนกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่ถูกย้ายไปที่แผนกการตลาดในตำแหน่งพนักงานทั่วไป เหมือนอี้เฟย นี่แกคิดจะถือโอกาสไล่พี่ไงเหรอ ฉันไม่มีทางไปเด็ดขาด พี่จะไปคุยกับแม่ ท่านต้องไม่ยอมให้แกทำแบบนี้แน่ <laughs> ตามสบาย แต่ตอนเนี้ยพี่ออกไปจากห้องนี้ดีที่สุด แกเวินอี้เฟย อย่าคิดว่าตอนนี้แกเป็นซีอีโอแล้ว จะทำอะไรก็ได้นะ เสียวาน คนที่ฉันปั้นขึ้นมา แกกล้าไล่ฉัน พรุ่งนี้รับประกันได้เลยว่าจะมีรูปเปลือยเธอ อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์กับนิตยสาร เวินจิ้งเจินให้มันน้อยๆหน่อย <laughs> ยังมากก็แค่ไม่ได้อะไรเลย อะไรกันผู้ชายคนนั้น เวินอี้เฟยเป็นอันอันเหรอ พี่เจ้านี่เป็นความลับของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเก็บเป็นความลับไว้ตลอดชีวิต เขาไม่รู้เหรอ ค่ะ ก็จำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะเงิน1,500,000นั่นน่ะ ฉันอาจจะตามไปอยู่กับคุณแม่แล้วก็ได้ ฉันไม่เสียใจหรอกค่ะ เรื่องนี้ซับซ้อนชะมัด อันอันเด็กดีมาหาแม่นี่ คุณแม่ ฉันคิดว่าจะพาอันไปตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อป้องกันแม่อันตกใจกับเรื่องของวันพรุ่งนี้ ฉันจะขอดูหน่อยสิว่าเวินจิงเฉินจะทำอะไร อันอันหมาอารุเข้าเป็นเด็กดีนะ เอ๊เฮ้นี่กูจะทำตัวเป็นกันเองมากเกินไปหน่อยแล้วมั้ง ถ้าอันอันไม่เชื่อฟังกูจะทำยังไง โอ้งั้นมาประนันกันดูไหม ด้วยลูกอม1 เม็ด พี่เจ้าพนันกันหน่อยเป็นไง ถ้าเกิดอันไปกับผม พี่แพ้ต้องให้ลูกอมผม1 เม็ด ว้าวลูกอม คุณอาอุ้ม ครับอันอัน เป็นเด็กดีจริงๆ หลานอยากกินลูกอมอะไรดี เอาช็อกโกแลตอมยิ้มรสนมหรือ <laughs> กลางคืน พี่อยากรู้จริงๆเลยว่าหวนจริงเฉินจะเลวได้ขนาดไหน เสี่ยวหวาน ไม่ใช่ค่ะ พี่เจ้าเรื่องไม่ใช่แบบนี้ค่ะ พี่เจ้า พี่จะทำอะไรคะ เสี่ยวหวานที่จริงพี่ชอบเธอมาตลอด อย่าปฏิเสธพี่เลยได้ไหม เพี้ย เสี่ยวหวาน พี่เจ้าฉัน ผ่านมาตั้งนานแล้ว เธอไม่รู้สึกอะไรกับพี่สักนิดเดียวเลยเหรอ ฉันจะไปพักผ่อนแล้ว ขอโทษนะคะ แม่ แม่คะ บอกหนูหน่อยสิคะว่าหนูจะทำยังไงดี วันรุ่งขึ้น พี่เจ้า เรื่องเมื่อคืนฉัน อย่าเพิ่งพูดถึงตอนนั้นเลย มาดูนิตยสารของวันนี้ก่อนเถอะ นี่เป็นนิตยสารที่วางขายวันนี้ทุกเล่มที่พี่เพิ่งซื้อกลับมา เธอดูรูปพวกนี้ก่อนว่าใช่เธอไหม ของตอบแทนพิเศษของสถานะใหม่เหอสุวาดนี่ไม่ใช่ฉันค่ะ ช่วงเช้านะบริษัท Star Emperor พี่เหอมาสักทีนะ ประธานกำลังโมโหพี่ใหญ่เลย ขอบใจจ้า ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ พี่เหอวันนี้พี่ดูอารมณ์ดีนะ แต่ข้างในนี่สิเดือดเป็นไฟเลย เหอเสียหวาน พวกเธอกลิ้งเข้ามาเลยนะ ประธานฉันเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ ต้องรักษาภาพพจน์จะกลิ้งได้ยังไงกันล่ะคะ ซีรีส์เรื่องหน้าฉันอยากเล่นแนวจอมยุทธหญิงค่ะ ขอความกรุณาประธานช่วยสอนวิชาลับเฉพาะสิงโตคำรามของคุณให้ด้วยนะคะ <laughs> เสี่ยวหวานพูดดีดีนี่ วิชาสิงโตคำรามของประธานเวิร์นนี่สุดยอดเลยครับ คุณดูผมสิโดนประธานขู่จนไม่เหลือสภาพเลย อุปปากให้หมด นายเอกของรูปนี้ไม่ต้องให้บอกว่าเป็นใคร เธอก็เห็นแล้วใช่ไหม เธอชี้แจงกับบริษัทว่าอย่างไง เห็นแล้วค่ะ หน้าดูเหมือนจะเป็นของฉัน แต่ตัวไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง งั้นเธอก็หมายความว่านี่เป็นรูปตัดต่อเหรอ ประธานเวิร์นผมขอขัดจังหวะครับ ผมมีรูปอยู่จำนวนหนึ่งที่จะยืนยันได้ครับ ดูจากมุมถ่ายแล้ว จะสังเกตได้ว่ามีหลายรูปที่มีฉากหลังเป็นที่เดียวกัน เสี่ยวหวานเธอคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร ประธานคะ คุณเป็นพี่น้องกับรองประธานเวิร์นรูปร่างของเขา คุณน่าจะรู้ดีที่สุดใช่ไหมคะ ฉันคิดว่าคนในรูปภาพก็คือเขากับคู่ขานะคะ เพราะเหตุเนี้ยฉันจึงหวังว่าทางบริษัทจะให้ความยุติธรรมกับฉันด้วย ไม่หรอกมั้งเหวินจริงเถอะนะ ไม่น่าจะใช่คนโง่แบบนั้น ใต้โกรธแค้นเธอก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงเลย เหรอคะ งั้นขอถามผู้ช่วยหลานนะคะว่าคุณรู้เกี่ยวกับท่านรองประธานเวินมากแค่ไหนคะ ที่ผู้ช่วยหลานพูดก็มีเหตุผล ฉันยังคิดเลยว่าผู้หญิงพวกนี้อาจจะเป็นศิลปินของเราก็ได้ หาผู้จัดการหรือผู้ช่วยคนหนึ่งให้คุณเหรอ ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่มีเงินจ่ายให้พวกเขาหรอกค่ะ เงินส่วนนี้บริษัทจะรับผิดชอบเอง ต่อไปงานของเธอก็ให้ผู้ช่วยเป็นคนจัดแจง ถ้าบริษัทมีธุระอะไรก็ติดต่อเธอผ่านผู้ช่วย ฉันมีคนที่เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ให้ผู้ช่วยหลานเป็นผู้ช่วยของฉันนะคะ ไอเดียเนี้ยเจ๋งผมเห็นด้วย ไม่ได้ หมอนั่นเป็นคนของฉันจะได้คืบจะเอาศอก ค่ะ นี่เธอมองแบบนั้นหมายความว่าอย่างไงฮะ เปล่าค่ะ <laughs> พวกคุณออกไปก่อน ฉันว่าฉันยังมีเรื่องต้องคุยกับคุณเหออยู่ ครับประธาน งั้นประธานคุณคิดว่าคนในรูปคือฉันสินะคะ อย่ามาเดาผิดเดาถูกกันอยู่เลย ฉันต้องการความจริง ฉันก็เห็นลูกของเธอหน้าตาของเขามีส่วนคล้ายกับเหวินจิงเฉิงอยู่บ้าง เธออธิบายว่าอย่างไง <laughs> คุณเหอ คุณหัวเราะอะไร งั้นเหรอคะ ในเมื่อคุณพูดแบบนี้แล้วก็ ฉันก็คิดว่าลูกชายของฉันคล้ายกับประธานอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าฉันกับคุณก็มีความสัมพันธ์ลับๆกันด้วยไหมคะ เออ ถ้าเป็นเรื่องจริงฉันจะรับผิดชอบเอง คุณพูดเองนะคะ เอาเถอะ ยังไงก็อย่าเพิ่งออกจากบริษัทแล้วกัน อีก3 วัน ฉันจะสืบหาความจริงให้กระจ่างเอง อะไรนะคะ กลับบ้านไม่ได้3 วันเหรอคะ ใช่3 วัน 3 วันนี้เธอก็อยู่ที่ห้องทำงานฉันไปก่อน เรื่องอาหารฉันจะให้เฟิงไปซื้อมาให้ นอนไม่หลับเลยแฮะ ไม่ได้สิ ต้องไปอาบน้ำก่อน ผ้าเช็ดตัวผืนนี้ผู้ชาย2คนนั้นน่าจะใช้ด้วยกัน จะใส่เสื้อผ้าพวกนี้ไว้ก็ไม่ได้ด้วย อ้ายผีหลอก <laughs> ที่แท้ก็กลัวผีนี่เองหรอกเหรอ คุณไม่ได้กลับไปแล้วเหรอ คิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าคุณเหอผู้โด่งดังก็มีเวลาที่กลัวเป็นด้วย ว่าแต่หน้าเธอคุ้นมากจริงๆ คุณอย่าเข้ามานะ จริงๆด้วย ยิ่งดูก็ยิ่งคุ้น ถ้าพวกเราเคยเจอกันจริง ที่นั่นก็คือที่ไหนกันนะ เอ้ยไม่นะ อย่าเข้ามา คุณกำลังกลัวอะไรอยู่เหรอ อย่าเข้าใกล้ฉัน ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาอีกแล้ว เธอเสียวหวาน เธอเป็นอะไรกันแน่ หรือเธอเคยโดนคนขืนใจมาเหรอ เปล่านะ คุณออกไปเถอะ ฉันจะอาบน้ำแล้ว พวกเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม เปล่านี่คะ คุณออกไปได้แล้ว ฉันจะไปอาบน้ำแล้วนะ โอเค ฉันพอจะนึกออกแล้ว เป็นเธอจริงๆใช่ไหม เด็กคนนั้นเป็นลูกของฉันใช่ไหม แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันยอมรับก็ได้เด็กคนนั้นเป็นลูกของคุณ เยี่ยม งั้นฉันขอถามอีก นอกจากฉันแล้ว เธอมีผู้ชายคนอื่นอีกหรือเปล่า เจ้าขาย ซูจิโม่ เหวินจิงเฉินหรือว่า เพี้ย ออกไปเลยนะ เหวินอี้เฟย คนทุเรศ ตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีใครเคยกล้าตบฉันมาก่อน มีแค่เธอเท่านั้น ตามฉันมา เหวินอี้เฟย คุณจะทำอะไรปล่อยฉันนะ ไอ้คนเลว ฉันมีโรครังเกียจความสกปรก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของก็ตาม ในเมื่อพวกเรามีลูกกันแล้ว ถ้างั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอต้องเป็นแค่ของฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่นะ คุณมีผู้ชายคนอื่นอยู่แล้ว ฉันไม่อยากเป็นมือที่สามยิ่งไม่อยาก แต่ฉันยังไม่มีผู้หญิงนี่นะ ไม่นะ คุณไปหาหลานอวี่เฟยเถอะ ฉันไม่เอา ออกไป ออกไปนะ ที่รักเป็นเด็กดีหน่อย ถ้าเธอทำตัวดีๆ ฉันจะรับประกันว่าเธอจะไม่เป็นอะไรแน่นอน วันนี้เฟยคุณอย่าเข้าใกล้ฉัน ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้มานานละ มันทำให้ฉันคิดถึงครั้งแรกที่เราเจอกัน เธอคิดว่าอย่างไงล่ะ อย่านะ ผู้ช่วยหลานวันนี้มีอะไรรายงานไหม พูดแบบนี้แสดงว่าเมื่อคืนพวกนายคุยแผนการขั้นต่อไปแล้วสินะ ใช่ไหม พอเถอะเฟิงไม่ต้องถามแล้วอาดันเด็กคนนั้นเป็นลูกชายของฉัน อะไรนะ นี่นายกล้าหักหลังฉันเหรอ นายคบกับผู้หญิงคนนี้แล้วงั้นสินะ เออ ตอนนี้เธอเป็นคนที่สองที่รู้ฐานะที่แท้จริงของฉันแล้ว <laughs> เป็นเรื่องที่คิดไว้แต่แรกอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่านายจะบอกเธอเร็วขนาดนี้ พอเข้าเรื่องกัน งานที่ฉันสั่งนายไปล่ะ อยู่นี่ไง พวกคุณกำลังคุยอะไรกันอยู่เหรอ คุณเหอในเมื่อคุณรู้เรื่องแล้วก็ดีเลยครับ ผมไม่ต้องแสดงละครต่อหน้าคุณอีกแล้ว คุณมาดูรูปพวกนี้ก่อนเถอะครับ แทบจะทั้งหมดแค่หน้าตาดีสะสวยหน่อยก็ถูกหมอนั่นหลอกขึ้นเตียงหมด สู้ซื่อเลย ทำไม เธอรู้จักเหรอ ไม่รู้จัก ฉันรู้แค่ว่าเธอเป็นคุณหนูของสกุลซู เป็นน้องสาวต่างแม่ของจีโม วันที่มาเซ็นสัญญาฉันเคยเห็นเธอที่ห้องซ้อมศิลปิน เฟิร์นนายสร้างบัญชีเรียนามและเอาข่าวพวกนี้ไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตให้เร็วที่สุดนะ โอเค เชื่อมือฉันได้เลย คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ดาราหญิงพวกนี้ก็ลำบากกันมามาก คุณทำแบบนี้ก็เท่ากับทำลายพวกเธอนะ แถมพวกเธอต่างก็เป็นศิลปินที่เซ็นสัญญากับ Star Emperor ทั้งนั้น คุณจะทำแบบนี้ได้ยังไง อี ที่คุณเหอพูดก็มีเหตุผลนะ งั้นก็เซ็นเซอร์ใบหน้ากับที่สำคัญเอาไว้ ให้คนอื่นจัดการแทนและโอนเงินไปให้พวกเขา